สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ พามาพบกับสระสวยๆของเราอีกแล้วนะคะ เป็นสระขนาด10×3 นะคะ เป็นสระน้ำล้นนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติค่ะ ราคา600,000กว่านะคะ เฉพาะสระว่ายน้ำนะคะ ราคาเฉพาะสระว่ายน้ำ ขอบคุณคุณนิวนะคะ คุณสุธิดาลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ ที่มอบหมายงานให้เรานะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven ค่ะ และม่านน้ำดีไซน์นะคะ ได้ดูแลสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ไว้คู่บ้านสวยๆค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ถึงบ้านเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะติดโควิดนะคะ หยุดอยู่บ้านหยุด เชื้อเพิ่มเชื้อนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ